ขนาดเจ้าของก็ยังจะซนค่ะ มันหวงลูกเนาะ แต่มันออกยากอีหลี เฮาต้องแอบ มันเสียงดังมันตื่น แอบ แอบ โอ้ย ถ่ายบ่ได้ เสียดาย เสียดายทุกคน มันต้องไปถ่ายใกล้ๆ มันจั่งสิเห็น แต่มันตื่นนะ เห็นบ่ เห็นบ่ ย้อยลงมา นะ นะ จะไปซอยดึงลูกออกให้ มันจะได้ออกเร็วๆ นี่มันดนแล้วค่ะ แล้ว เราได้ไปจับเชือกแล้ว จับอยู่บ่ ไม่จับแล้ว
นี่ตัวเมียบ่
ตัวเมีย ตัวเมีย ทุกคน การได้ตัวเมียนี่คือเรื่องที่ตื่นเต้นที่สุด <laughs> เฮาเว้าค่อยๆ เฮาตื่นนะ ย้านมันตื่นนะทุกคน ตัวเมีย คลิปก่อนหน้านี้ที่เอาเรื่องคลิปงัวออกลูกให้เบิ่งอะ จะถ่ายได้ดีกว่านี้นะคะ แต่อันนี้แบบมันตื่น ออกมาหลายโตแล้วก็ยังตื่นอยู่ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งได้ส่ำนี้ อันนี้สีดำ สีแดง อันนี้ว่าจะบ่ตัด ให้เบิ่งแบบเรียวๆ เอาโลโก้ลง แค่นั้นนะคุณผู้ชม ติชมมาได้ อยากให้เฮ็ดแบบใด จะพาไปเบิ่งแบบวิถีชีวิตชาวบ้าน ชาวบ้าน อีสานบ้านเฮา อันนี้ก็เห็นบ่ มันมีข้อความหยังเข้ามา มันก็สิตืดตืด มันก็เลียเนาะ ออกมาแล้วมันก็เลีย เหลือน่อง เหลือน่อง รกเนาะ รกงัวกลายเป็นน่องงัว มันก็ฮู้หน้าที่เนาะ ต้องเลียเนาะ ทำไมต้องเลีย เออ คุณผู้ชม ว่าจะไลฟ์สดก็ไลฟ์บ่ได้ มันมาใกล้มันบ่ได้ มันก็เลยบ่น่าเบิ่งนะ โอ้โห นม นมไข่ โอ้ย มีหยังหลายคุณผู้ชม หาอิหยังมาถ่ายมาเปิดให้เบิ่ง <laughs> โอ้ มีหยังให้ลงให้เบิ่ง แต่ก็อยากปั้นช่องให้มันเติบโตนะคุณผู้ชม ตอนนี้กำลังเฮ็ดฮ้านองุ่น เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งคือกัน <laughs> ขอบคุณทุกคนค่ะ แต่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคน เอา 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 มันสิ แกะเล็บเพื่ออีหยัง โอ้ โอ้ เหยียบ เหยียบพ่อ เหยียบ มันเหยียบข้างหลัง มันเหยียบข้าง
ขาเกี่ยว ปล่อยเสียบมันเกี่ยวขามัน
โอ้ย ปล่อย